여러분 안녕하세요. 저는 Arthopotena Of WingL Leviosa นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะฮะกับ Everyday Look ลุคใหม่ที่เราแต่งกันในช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นโทนแบบเอ่อขี้อ้อนขี้อ้อนนิดนึงตาหลังขอบตาจะแดงๆ แล้วก็แก้มแดงๆ มีตรงปลายจมูกนิดนึงทาครีมชีคหรือว่าบัตรให้เป็นสีแบบ แดงๆชมพูให้รู้สึกเหมือนแบบกำลังขี้อ้อนอ่ะน่ารักน่ารักหน่อยอะไรอย่างนี้ เริ่มแรกเลยเรามาลงสกินแคร์กันก่อน
ณจุดๆนี้นะคะสกินแคร์ที่เราใช้นะคะ เอาละค่ะ
ก็เป็น Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence เป็นอ่าครีมกันแดดเนื้อน้ำนะของ Biore มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะอู้สี่บวก แต้มห้าจุดทั่วหนังหน้านะจ๊ะ แล้วดูดิ ใช้เยอะมากอะคือ คือหน้าคนก็บานอะ ใช้ตั้งเยอะ ไม่พอละ มาโลเอมาโล ใครเป็นติ่งท็อปด็อกมั่งอะ เสนอตัวหน่อย เสนอตัว แสดงตัวหน่อย แบบตอนนี้ติ่งท็อปด็อกมากเลยอะ คนซน คนซนฮันโซโลโม ขอทาคอนิดนึง คือมันเป็นเนื้อน้ำที่ที่เกลี่ยยากนิดนึง โอเค หลังจากลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว หากใครมีอย่างอื่นมีโทนเนอร์หรืออะไรมากมายที่ต้องลงก่อนแต่งหน้าก็ลงไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปถัดจากการลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วเราก็จะควรจะลง ซี ซี บี บี รองพื้น base อะไรบาบาแล้วแต่ แต่ว่าเนื่องจากเราใช้เป็นแป้งผสม foundation ก็เลยเว้นไว้ก่อน เว้นระยะไว้ก่อน แล้วเราจะมาลงคอนซีลเลอร์แล้วก็อ่า primer ดวงตากัน เพราะเราจะแต่งตากันบางๆ บางๆ ปังๆเลยนะ อ่าลงคอนซีลเลอร์ก่อนที่ รอบดวงตา ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคลางนิดนึง แล้วก็จุดที่เราต้องการปกปิดแต่ไม่มี ก็เลยไม่คิดจะปกปิดตรงอื่นแล้ว ทาให้ทั่วเลย ไม่ใช่ทาให้ทั่ว ทาให้ทั่ว คอนซีลเลอร์นะไม่ใช่ foundation ถึงจะทาให้ทั่ว ทาจุดที่เราต้องการปกปิด ตรงจมูกนี่ทาขึ้นมาด้วยนิดนึง จมูกจะได้ปัง ทาใต้ตานิดนึง มองข้างบน <laughs> ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม ดูโอปป้าอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วลงแค่นี้แหละไม่ลงมากหรอก ใครจะลงมากกว่านี้ก็แล้วแต่แบบให้แบบ ใต้ตานี่ไม่มีความ ดำเลยก็แล้วแต่ตามแต่ชอบ เสร็จแล้วหลังจากลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วเราก็ลง primer primer เออคอนซีลเลอร์ที่เราใช้นะเป็นคอนซีลเลอร์ของคอลเลกชัน ตัวนี้ขับหัวไหมขับหัวไหม ตัวนี้ ชื่อว่า Lasting Perfection Ultimate Wear Concealer ตัวนี้ที่ซื้อจาก Eveandboy มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะตอนนั้น ลองไปดูเผื่อยังลดอยู่ ส่วนอ่า primer รอบดวงตาเราใช้ของ Cathy Doll What I Want นี่ อันนี้มันช่วยบำรุงรอบดวงตาด้วยก็เลยซื้อมาใช้ แอบใช้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอเคทำสองจุด แต้มสองจุดนิดนึง แล้วก็มาทารอบดวงตาเรา ทาด้านล่างด้วย ถึงแม้จะไม่ได้แต่งก็เถอะ แต่ก็แต่งอยู่นะด้านล่าง นี่แต่งไปเรียนแล้วเนี่ย แต่งไปเรียนจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวแต่งเสร็จก็ไปเรียนแล้วเนี่ย โอเค ลง primer เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มาต่อกันที่ contour ใช้ Wet n Wild ตัวนี้ มันหายไปหมดแล้วอ่ะ เป็น Wet n Wild Color Icon Bronzer ที่มี shimmer หนักๆ เรามาลงตรง แก้มนิดนึงให้แก้มแบบ เบาๆ ลงเบาๆพอ <laughs> ทุกคนเวลา contour นะ เราจะต้องทำปากอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี้ทำปากอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมทำตามแต่คนอื่นล่ะ ถ้าหากจะ contour ข้างนอกอาจจะแบบ พอถึงห้องแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันลงร่องพอดีอ่ะ ชินแล้วด้วย แปลกไปอีก หน้าตาก็แปลกทำตัวยังแปลกเอ่อ <laughs> การ contour ที่แปลกประหลาดมาก มีใคร contour แบบฉันบ้างไหม ถามจริง เออ ไม่อะไร อ่ะ contour บางๆ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ ลงแป้ง แป้งที่เราใช้นะ เป็นแป้ง ซี เอ ทู Way Foundation ตัวนี้ที่เคยพูดถึงไปเมื่อคลิปก่อนเนาะ นี่คือเคสใหม่ของมันเนาะ สวยน่ารักกิ๊บเก๋สไตล์คาวาอี้คาวาอี้หน่อย มันเก๋มากเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นผสม foundation เราก็เลยไม่ได้ลง foundation ไง ลงให้ทั่วรอบดวงตาก่อน ลงรอบดวงตาก่อนตรงนี้ ตาเราจะได้ปัง แล้วก็เบนมาเบน แล้วก็ปัดตรงอื่น บริเวณอื่น วันนี้ต้องเอาเครื่องสำอางอะไรมาหาลัยด้วยเพราะว่าเราจะไปถ่าย product กัน เราจะเอาเครื่องสำอางไปถ่ายเป็น product product อย่าลืมทาคอด้วยนะที่รัก ที่รัก เดี๋ยวเรากินหน้าต่างกับคอ จริงๆมันก็ต้องต่างแหละ เพราะว่าคอมันเป็นส่วนที่เงาตกกระทบพอดี มันก็เลยจะทำให้คอเราดำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็น เพราะยังไงมันก็ต้องดำอยู่ดี เพราะเงามันตกลงไป ถ้าอยากให้คอขาวเราก็ต้องตัดหัวเราออก มันจะได้ไม่บังแดดเรา ก็แต่มันไม่ก็เงยหน้าอย่างเงี้ย จะเงยไหมล่ะ ไม่มีใครเขาเงยหรอก เออ ดราม่า <laughs> เป็นอะไร ทาลิปมันก่อนนะ เพราะว่าขั้นตอน จะอีกไม่นาน อีกไม่นาน อีกไม่กี่ขั้นตอนก็จะทาลิปแล้ว ใช้ลิปมันของ Nivea Funny Funny เฉยเลย Fruity Shine สีแดงนี้กลิ่นสตรอเบอรี่หอมๆน่ารักกุบกิ่ม มาเรามาลงดวงตากันนะจ๊ะ ดวงตาเราจะใช้ สีแดง ใช้แป้งหัวแบบนี้ในการปัดนะ แล้วก็จะใช้เอ่ออายแชโดว์ของ Intuit เข้ามา ตัวสีแดงนี้ตรงกลางเลย มันจะออกแดงแบบตุ่นๆนิดนึง โอ๊ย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  เอ๊ะ แบะเลย ทำไมเสียงแปลกๆไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ปกติ <laughs> นี่สีแดงนี่นะ ทาลงไปเลย ตรงช่วงขอบตาล่าง ขอใช้กระจกนิดนึงเฮ้ยใครทักอะไรมา เอาให้รู้สึกแบบ ติดทนนาน นี่ต้องลอดตรงนี้ ทาไปเลย ทาเสร็จก็มาทาข้างบนด้วยนิดนึง ประมาณนี้ ทาลงหลายๆรอบให้มันแดงแดงมากๆ หรือว่าจะใช้ครีมชีสก็ได้นะ นี่ก็ว่าจะใช้ครีมชีสลงทับอีกรอบหนึ่ง จริงๆเราควรจะลงครีมชีสก่อนแล้วค่อยลงอันนี้ทับ แต่ลืม ลืมไปเรียบร้อย ลงไปเรื่อยๆ ลงให้มันแดงแบบแดง แดง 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 ลงให้มันแดง แดง แดง แดงแบบเหมือนเป็นโรคอ่ะ นี่เราจะเป็นซอมบี้ ฉันกำลังจะเป็นซอมบี้ I wanna be zombie กัดฉันสิโอซอมบี้ ถ้าโลกนี้มีซอมบี้น่าจะ finale มากเลย ฉันจะเป็น Walking Dead ฉันไปท้าจะล่าท้าผี ฉันจะไปสู้กับซอมบี้ นี่ก็แบบนี้เลย โอ้โห สวยมาก นะ <laughs> แล้วเราก็จะลง เอ่อ สีน้ำตาลอ่อนนิดนึงที่เปลือกตาชั้นบน เราจะใช้สีสีนี้สีออก ทองทองไม่ใช่ทองทอง มันจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมนิดนึง ใช้แปรงหัวเดิมนั่นแหละ ทาแปรงเดียวใช้ได้ทุกอย่างอ่ะ จริง ทาตรงเปลือกตาบน โอเค เรียบร้อย แล้วก็แล้วแต่คนว่าใครจะปัดมัสคาร่าขีดอายไลเนอร์ หรือจะ ดัดขนตา blah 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 นะ แล้วแต่ แล้วเราก็ลืม ลืมเซตดั้ง เซตดั้ง what is เซตดั้ง ลืมไล่ดั้งนิดนึง เรามาดูกันว่าเราจะมีดั้งหรือเปล่า โง่ ดั้งมาแล้ว ดั้งมาแล้ว โอ้โห ดั้งโด่งมากเลย โอเค เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะมาใช้ครีมชีค เออ ลืม ทำไปทำมาลืม ลืมทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เป็นอะไรเบลอเบลอไปหมดทุกอย่าง ขี้เบลอมากเลยอะ เราจะมาใช้ครีมชีคเนี่ย ลงใต้ตากันอีกรอบนึง ลืมไวมากแบบ จำได้ว่าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ลืมแล้ว เราจะใช้หัวแปรงอย่างนี้ มันจะเป็นหัวแบบหัวเล็กๆ เนี่ย จิ้มจิ้มลงไป อันนี้เป็นของเมลินดานะ ส่วนมากแปรงที่เราใช้จะเป็นของเมลินดา เราจะค่อยๆซื้อทีละอัน เราจะไม่ซื้อเป็นเซต เราจะมาลงทับตรงใต้ตา จริงๆเราควรลงก่อนเพราะครีมชีสเราจะมาทาแก้มต่อ แต่ไม่เป็นไร ลงไหนก็ลงไปแล้ว ใครจะ blend ก็ blend ได้นะเนี่ยถ้าเกิดมันแดงเกินไปก็ blend ก็ได้นะ เพราะว่าเราฉันต้องฉันว่าฉันต้อง blend ด้วย ไม่งั้นฉันเป็นผีอ่ะ จริงเหมือนผีมากเลยอ่ะ เออ I am a zombie ใช้มือนั่นแหละ make it blend ไปเลย make it blend ให้ถึงที่สุด make it blend จนเราจะ make it happen โอเค มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี งั้นเราจะมาใช้แป้งตัวนี้ ในการ blend อีกทีนึง blend ต้องมองข้างล่าง ก้มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมีเมียงมัน ติดแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็มาใช้ครีมชีสตัวเมื่อกี้ในการปัดแก้ม ปัดแก้มเราจะทำมาเป็น blush on blush on ลงลงลงเสร็จแล้วก็ถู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  นี่วันนี้ก็จะออกจมูกแล้วก็มาทาตรงจมูกนิดนึงจริงๆให้มันดูแบบกี้อ้อนเหมือนคนจะร้องไห้นี่เห็นปะน่ารักใสๆ เคหลังจากนั้นเราก็จะมาไฮไลท์กัน ลง highlighter กัน ใช้แปรงตัวนี้ในการไฮไลท์ ลืมพูดไปเลยอะอายแชโดว์ตัวนี้เป็นของ โฟร์ ยู ทู packaging เก่า ส่วนครีมชีสเป็นของ Ashley ในราคาราคาถูก ราคาแบบ ถูก ready อะไรอย่างนี้ ส่วนไฮไลท์เราจะเป็นไฮไลท์ของ Canmake packaging เก่าแต่มันคือมันดีอะแต่มันไม่ทน เข้าใจปะมันดีแต่มันไม่ทนเข้าใจปะ ลงตรงนี้ด้วยนิดนึงลงตรงนี้ด้วยนิดนึงอ่าเรียบร้อย ทีทรง T-zone ลงให้ครบ ให้ครบ ลงให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะมาลงลิปสติกกัน ลิปสติกวันนี้จะใช้ของ เอ่อ Supermom ชื่อ Lady Temen เบอร์สิบเก้าเบอร์นี้ มีลักษณะเป็นชมพูแบบชมพูแป่นๆหน่อย ชมพูประมาณเนี้ย เออ เราจะมาทาข้างในปากกัน เน้นว่าทาข้างในปาก เสร็จแล้วเม้ม ไม่ต้องขยี้ปากนะ เม้มเฉยๆ แล้วก็โตะ ใช้มือ make it blend เลย Make it blend เสร็จ เราจะใช้ lip liner ของ Farmer ตัวนี้ ในการเขียนขอบปาก โอ้ยเปิด <coughs> เปิด ประมาณนี้ เรียบร้อยกับลุคขี้อ้อนใสๆลุค everyday ของเราดูสิขี้อ้อนแค่ไหนเดี๋ยวมาทำขี้อ้อน <laughs> ขี้อ้อนไปอีกอ่ะเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองเราก็ไปมหาลัยแล้วก็ไปที่อื่นได้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเคไป bye bye ไปไปเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยรีบเพราะอะไรหรือป่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเรียนแล้วก็โมงสี่สิบเอ็ดแล้วไปแล้ว bye bye ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับไปละ เปียง